สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี Fanpage นะครับ ยี่สิบแปด Amulet นะครับ ช่องเอ่อ YouTube นะครับ ช่อง ยี่สิบแปด Amulet Channel นะครับ วันนี้ก็มาซื้อขายพระหลวงปู่นนท์วัดเขาพรานธูปนะครับ นี่ อันนี้อยู่กับก๊อฟรังสิตนะครับ อืมอืม นี่ ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวที่บางพูนนะครับ
อร่อยครับก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ก็ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับ
เตี๋ยวอร่อย
พระก็สวยด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็มาเช่าเอ่อ เหรียญแม่แตงนะครับ
ไม่แต่ง
รุ่นรวยสมปรารถนานะครับ กรรมการนะครับ จะสร้างเพียงห้าร้อยเหรียญนะครับ นี่ปลุกเสกพิธีสองห้านะครับ วันที่ยี่สิบแปดมีนาที่ผ่านมา นี่ก็แบ่งปันให้พี่ก๊อฟ รังสิตไปนะครับสองเหรียญนะครับอ่ะส่วนนี้ไม่ได้แบ่งปันนะครับ เอามาศึกษาให้พี่ก๊อฟนะครับลายมือหลวงปู่ อ่ะ
อ่ะยังไม่จ่ายตังค์เลย
ก็ ใช่แล้วก็พี่ก๊อฟฝากเช่านะครับเอ่อปลัด อะไรนะปลัดไม้นะครับปลัดขิกนะครับอย่างละห้านะครับ
ตลาดขิกอ่าไม้ไม้รักอ่ะ
ก็อย่างละร้อยบาท ก็รับเงินไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ คุณนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้น ๆ นะครับ คือขายพระเครื่องของคุณนนท์นะครับ มีการขยับ เอ่อ <coughs> เอ่อเล่นหากันมากขึ้นนะครับ แล้วก็เซียนพระอะไรอะโอ้โห นี่ซื้อไปซื้อจากไหนอะ ซื้อจากพี่พี่กรณ์โอ้โห
แบ่งแบ่งแบ่งกัน
แบ่งมากัน อันนี้ก็แบ่งกันครับ ก็เล่นหากันค่อนข้างจะ เป็นที่นิยมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีงานประกวดรองรับนะครับ แล้วก็มีงานเอ่อ มีการรับรองออกบัตรพระแท้ด้วยนะครับ นี่ก็สามารถเอามาเช็คได้นะครับอ่าฮะ ก็เซียนพระนะครับ นักเล่นหานะครับ แล้วก็นักสะสมนะครับ มีการสะสมเช่าหากันมากขึ้น แล้วก็ในต่างประเทศ
นี่สร้างกี่เหรียญหมื่นเหรียญ
อันนี้สร้างหนึ่งหมื่นครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงดำที่วัดมีอยู่ครับ
ที่วัดมีเหลือไหม
มีอยู่ครับ บูชาหนึ่งร้อยบาทที่วัด อ่ะ ส่วนแม่แตงเนื้อกระไหลทองไม่มีแล้วนี่ ที่วัดหมดไปแล้ว
พระครูประหลัดนนท์
อ่ะ อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับอ่ะฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ